Medium rare อุ้ย ทำเด็กค่ะ
ทำเก่ง
อุ้ยมันแก้มแดงเหรอ
แค่
คู่ ฮัลโหล test test ฮัลโหล test test เดี๋ยวฟังก่อนได้ยินเสียงไหมทุกคนตอนนี้พิมพ์ก็กลับมาที่ลอนดอนแล้ว <laughs> ให้หัวเป็นอย่างนี้ แล้วก็วันนี้จะพาไปกิน Flat Iron แล้วก็ไปดู Build a Bear แต่ว่าเรามาเร็วก็เลยมาดูรองเท้าก่อนมัน Black Friday แล้วมันลดเยอะมาก เดี๋ยวให้ดู ดูอันนี้แบบ ใดๆ ใดๆ อะไร
โฮก้า รองเท้าวิ่ง
<laughs> มันไม่เห็นวิ่งเลยมันอยู่กับที่ แห่
นี่
<laughs> ความลับของพิมพ์ก็คือพิมพ์ใส่ของเด็กด้วย เดี๋ยวลองไปดู เยอะมาก หมิงเจอไซส์ของพี่หมิงแล้ว เราเล่น แห่ โอ้โห กิมโบโคตรดี ร้อยกว่าเหลือหกสิบ ทุกคนดูราคามัน อ้าว ซูมยังไงวะ เอ้า อ่ะ สิบห้า ยี่สิบห้า ทุกคน มันยังไม่เที่ยงเลย เราจองร้านไว้บ่ายโมง แล้วมันก็เริ่มหนาวแล้ว เราเลยพยายามหาเข้าไปในที่ไหนก็ กล้องมันดีอะเมเม
เออของ
<laughs> เออ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ต้องเก็บกล้องอะ โจรเยอะ ถ่ายนิดเดียว โอเค เราเข้ามาใน Disney Store แล้วมันน่ารักมาก ว้าว ใดๆ แล้วมันแบบ นี่คนนี้เขาก็แฮปปี้ มันเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
ออร์นาเมนต์
เออ เก่งอีกแล้ว
เปล่าอ่าน
<laughs>
<laughs>
โกง สรุปมันซูมยังไง นี่ไง อุ๊ยอุ๊ยทำมั่ว ออร์นาเมนต์น่ารักไออันนี้มันชื่อเชฟส์ป่ะ อ้าวทำไมมันไม่ทำไมมันไม่ซูมแล้วอ่ะ
แก้ว
ใช่ น่ารัก เอ้ย มันแตกบอม
<laughs> แตกปลอม
นี่คือทางลงไปชั้นข้างล่าง โคตรคริสต์มาส ของเป็นล้าน
ครับ
เออ ชุดโอลาฟน่ารักอ่ะ หรอวะ ใครเขาซื้อชุดโอลาฟ เอาไหม เอาไหม
ไม่เอาเยอะแล้ว
<laughs> อุ๊ย กระจก อุ๊ย ใครอะ ฮิฮิ
<laughs>
มาในร้านแล้วทุกคน ไม่กล้าถ่ายข้างนอกเยอะ เพราะแบบโจรเยอะช่วงนี้ นี่คือเมนู เดี๋ยวเราจะสั่งอันนี้ สเต็กสิบสี่ปอนด์ แล้วก็สั่ง side สองอัน แฮ่ มันคือ Flat Iron นั่นก็คือร้านสเต็กที่แบบ common โคตรในลอนดอน แบบเทียบกับร้านอื่นก็ไม่แพง แล้วมันก็มีป๊อปคอร์นแล้วก็จะมีไอติมให้ตอนจบ แต่ถ้างั้นก็ไม่หายให้ดูเนาะ
นี้ได้เหรอเจ๋งว่ะ
เอ้ยพูดอะไรอ่ะเล่นกล้องอยู่นะ ของพิม medium rare แล้วก็สั่ง side เป็นอันนี้ garlic mash something และนี้เป็น truffle mac and cheese แล้วของพี่หมิงเป็น
แมคแอนชีส
medium rare ไม่ใช่เป็น medium เฉยๆ
มีเดียมเฉย
เย่นี่สิ่งที่เท่ของอันนี้คือ มีดมัน เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวค่อยอวดไอติมนะ อร่อยไหม
ๆอร่อย
หมดเกลี้ยง <laughs> เดี๋ยวเราไปเอาไอติม แล้วเดี๋ยวโชว์ไอติม เดี๋ยวเช็คบิลแล้วก็เอาไอติม แล้วก็จะเดินไป Selfridges ไป Build-A-Bear แต่ว่าตอนเดินอาจจะไม่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่าโจรมันเยอะทุกคน เราต้องระวัง เดี๋ยวถ่ายอีกทีตอนไอติมกับ Build-A-Bear แอบให้ดูราคา มันมีแบบ service อีกหน่อย แล้วนี่คือเอาไปแลกไอติม <laughs> ทุกคนเรากินไอติมหมดไปแล้ว เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูตรงนี้ แต่แบบ ประเด็นคือเราตั้งใจมา Build-A-Bear กันมาก เพราะเราแบบอยากตั้งชื่อ แล้วก็อยากแบบ แต่ว่ามันน่าเกลียดอะทุกคน เดี๋ยวให้ดู ทุกคนมันมีแต่ตัวแบบอย่างเงี้ย มันคือตัวน่ารักอะมันมีไออันนี้แอบไม่แย่ แต่ว่าก็ไม่น่ารัก ทุกคนดูดิมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เราไม่ได้อยากบูบี้ใครแต่ว่า ดูดิ ทำไมอะ ทุกคนมันไม่น่ารักอะ เดี๋ยวนี้ไม่แย่แต่มันก็มันนมตาหมีมากเลย เออ จริงมันทุกคนดูกบตัวนี้ <laughs> ไหม พอไหม พอ
ขอ
แต่ว่า accessory น่ารักนะ มี Harry Potter มีใดๆ แต่ไม่ไหวอ่ะ พี่หมิงบอกเหมือนคิตตี้ปลอม <laughs> น่าสงสารมาก เราตั้งใจมากทุกคน คือมาถึงลอนดอนแล้วเราก็จะมาแบบ build a bear date แต่ว่า มันไม่ได้ เราก็เลย เราก็เลยยอมแพ้ <laughs> ยอมแพ้แบบยอมแพ้ทั้งคู่ นี่ไงตัวอื่นน่ารักกว่าแต่ไม่ใช่ Build a Bear เราจะตั้งชื่อ
จริง
แต่เราก็ตั้งชื่อเองก็ได้ อ่า ทุกคน อันนี้ก็คือ Selfridges ที่มันมีของเล่นใดๆ โอเค มันล้มเหลวอ่ะ ดีนะไม่ทำ vlog แยกทำ Build a Bear ไปเล่นเปียโนยอมใจ มันได้ปะ นี่มันบีโธเฟน
ไม่ได้แล้ว
พี่หมิงไม่ยอมแพ้ พี่หมิงมา Jellycat พี่หมิงบอกมีคล้ายคอนเฟกแต่ไม่มีแล้ว กล้องดีมากเลยประทับใจ เฮ้ยอะนี่กันสั่น
คอนเฟก
นี่เหรอ นี่เหรอคอนเฟกเหรอ
คอนเฟก
คอนคอนหรือเปล่า กี่บาท
<laughs>
กี่บาท แต่นี้มันแพงอ่ะ
สามสิบ
<laughs> ไอคอน
อ๋อ
ไอคอนตาเล็ก ไอคอนอ่ะไม่ใช่
อ่า
ไอคอน <laughs> ที่ไปทุกคนเราเลยมา Primark แล้วมันแบบใกล้คริสต์มาสแล้วใดๆมันน่ารักมาก ทำ อุ้ยมันแก้มแดงเหรอ
แก้มแดง
ล้ำอะ
<laughs> อ่า
โคตร festive ทุกอย่างเป็นคริสต์มาส <laughs> โคตรน่ารัก หรือ ugly sweater ไหมทุกคน ugly sweater เต็มเลย สักตัวไหม ugly sweater ว้า ซิมสันเนาะ
ซิมสัน
นี่มาเห็นว่า Primark เลย มีคนอยากได้ อยากเป็นเบคอนเนาะ ดราก้อนบอล Primark เป็นไง
ดี ราคาถูกใจ
สิ่งที่ไม่ดีคือเราเองเราเรื่องมาก ซื้ออะไรดีไหม น่ารัก สปอนจ์บ๊อบก็น่ารัก ทุกอย่างก็น่ารัก คู่ควรแก่เงินของเรามาก
<laughs> ห้าปอนด์
มันมีเมื่อกี้อยากมีถุงเท้าเดี๋ยวไปดู ทุกคนเราไม่มีอะไรทำ เรามาถึง Winter Wonderland เฉยเลย แล้วเราก็เข้าไม่ได้อยู่ดี ไปไหนดี <laughs> ดูความลมแรง ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะไปโซโหไปซื้ออาหาร ไป <laughs> โอนหมทุเรศ ไปซูเปอร์จีนแล้วก็ แล้วก็ไปซื้อของกลับบ้าน แล้ว Winter Wonderland ค่อยมา <laughs> หัวไม่ไหวแค่
อืม
แต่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 
ถิงตอง
ติงตองเลยว่าแล้วพระอาทิตย์จะตก อืม ไหน ไปทางไหน เราไปไหน เราไปทุบ ไปโซโหปะหัวหัวหัว
กู
เออ ทุกคนมาถ่าย photo booth ให้ดู ฮึ เดี๋ยวค่อยให้ดู result ละกัน เค เค ต้องกดอะไรครับ สแกน คนเราจะมาปิด vlog แล้ว เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ เราอยู่ที่ Sainsbury เรามาเป็นเด็กอ้วน บ๊ายบาย